ผมพามาดูนะครับงานก่อผนัง สอง ชั้นช่วงที่สองนะครับว่าเราทำไปถึงไหนนะครับ แล้วก็ได้อะไรบ้างนะครับ The Preimhouse รับสร้างบ้านโคราชสวัสดีครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับผมทำ playlist เอาไว้ชื่อ playlist บ้านยางใหญ่ตำบลสุรานารีสามารถเข้าดูผลงานของผมได้ทุกขั้นตอนงานครับจนกว่าบ้านหลังนี้จะสร้างเสร็จนะครับเวลาเขาทำขึ้นช่วงที่สองนะครับอันนี้ก็คือแล้วแต่เราจะเรียกเนาะช่วงที่หนึ่งของผมจะเป็นอย่างนี้ก็คือก่อ ช่วงแรกตรงนี้ แล้วก็มีเสาเอ็นรับหน้าต่างนะครับแล้วก็ทับหลังเนาะอันนี้ผมเรียกช่วงที่หนึ่งช่วงที่สองนะครับจะเริ่มงานเหมือนช่วงแรกเลยก็คือ ก่อแถวแรกครับให้ได้ก่อนนะแล้วก็รอปูนตัวเนี้ยแข็งตัวถึงจะเริ่มแถวที่สองนะครับอ่าคราวนี้เนี่ย สิ่งที่ต้องดูนะครับสำหรับงานผนังสองชั้นเลยก็คือ เวลาช่างเขาเข้าแบบนะครับแล้วเขาเทคอนกรีตสังเกตดูนะจะมีเป็นสมาร์ทบอร์ดก็ได้ หรือว่าตัดเป็นอิฐนะครับ ใส่ตรงช่องระหว่างกลางก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่สะดวกนะครับแล้วก็เทเสาเอ็นทับหลังพอเทออกมาเนี่ย ตัวเสาเอ็นของหน้าต่าง ช่องหน้าต่างสองชั้นก็จะออกมาประมาณนี้หนาๆเลยนะครับ อย่างตรงนี้นะครับ เราสังเกตดูเห็นไหมครับมันจะมีช่อง ตรงกลางเป็นช่องอากาศนะครับหลักการเหมือนกันเลยคราวนี้เราเว้นไว้ทำไมเนาะตรงเนี้ยเว้นไว้ซะสูงเลยนะครับ ตรงเนี้ยทางเจ้าของบ้านเนี่ยต้องการให้เป็นหน้าต่างแบบโค้งครับผม อ่าเดี๋ยวเราต้องมาเข้าแบบอีกวิธีหนึ่งนะครับซึ่งก็จะทำงานยากขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูนะครับ อันนั้นก็จะเป็นในส่วนของงานเข้าสู่การก่อช่วงที่สามก็จะได้จบงานแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นผนังอย่างเงี้ยครับง่ายครับผมก็ก่อช่วงแรกขึ้นมานะครับทำติดตั้งวงกบประตูเสาเอ็นทับหลังจบเลยพอก่อห้องที่สองขึ้นไปเนี่ยก็จบงานละก็จะเหลือแค่งานเทเสาเททับหลังครับผมทับหลังนะครับรัดปลายผนังแล้วก็เทเสาเอ็นตรงนี้พร้อมกันเลยนี่เหมือนกันครับ ก็จะมีแค่นี้ถ้าผนังแบบว่าปกตินะ แต่ว่าถ้าเกิดมีหน้าต่างเนี่ยครับมันจะแบ่งสักสามช่วงครับผมมันก็ต้องต้องก่อช่วงในตรงนี้ก่อน คุณถึงจะทำเสาเอ็นทับหลังของตัวหน้าต่างได้นะครับ มันก็จะเพิ่มขั้นตอนงานมากขึ้นไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีระยะข้างบนเนี่ยสูงขึ้นอีกคุณอาจจะต้องเททับหลังนะครับตรงปลายผนังอีกอย่างตรงเนี้ยมันสูงขึ้นมาเยอะก็ไม่ต้องเททับหลังปลายผนังครับผมงานก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ